คุณกำลังรับชมคลิปคำทำนายดวงชะตากับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับคำทำนายในวันนี้หากคำทำนายใดที่ดีก็ขอให้เป็นดั่งพลังใจนะครับส่วนคำทำนายใดที่ไปในทิศทางที่ไม่ดีก็ขอให้ใช้เพื่อการเตือนสติและใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังอยู่เสมอครับ เชิญรับชมครับ
สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาของคนที่เกิดในนักกษัตริย์ปีมะโรง หรือคนเกิดปีมังกรนะครับ ว่าในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ คนเกิดปีมะโรงจะมีดวงชะตา การงาน การเงิน โชคลาภ สุขภาพ ความรักเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับ และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตา ครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวจองคิว สอบถามค่าครูได้ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้เลยนะครับ อ่าล่ะครับ เริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เรามาเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับ ดวงชะตาการงานของคนที่เกิดในนักกษัตริย์ปีมะโรงหรือปีมังกรนะครับ ในเดือนมกราคมนี้มีไพ่ The Emperor นะครับ ไพ่จักรพรรดิตั้งอยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางคำทำนาย ไพ่ใบนี้จะพูดถึงในเรื่องของความสำเร็จครับ หรือใครที่ทำงานรับราชการนะครับ ก็เรียกได้ว่าจะพูดถึงในเรื่องของอำนาจบารมี ถ้าโดยคนทั่วไปเนี่ยไพ่ใบนี้ขึ้นมาเราจะพูดถึงในเดือนมกราคมนี้อาจจะงานยุ่งสักหน่อยนะครับ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่อาจจะต้องเจอกับงานที่มีความยาก หรือว่าต้องใช้ความละเอียดรอบคอบเป็นอย่างมากนะครับ ในเรื่องของการทำงานในเดือนมกราคมนี้ของคนเกิดปีมะโรงยังมีไพ่ The Wheel หรือ Wheel of Fortune ครับ ไพ่กงล้อแห่งโชคชะตาใบนี้จะนำการเปลี่ยนแปลงที่ดีในเรื่องงานมาสู่คนเกิดปีมะโรงครับ ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่ความรับผิดชอบ หรือในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ได้เช่นกันนะครับ ไพ่ใบนี้ยังจะพูดถึงการเดินทางนะครับเป็นลักษณะของการเดินทางไปติดต่องานไปคุยงานไปเจรจาธุรกิจก็ล้วนแล้วแต่สำเร็จได้ด้วยดีครับ ไพ่ผู้รับใช้แห่งเหรียญเป็นไพ่ที่พูดถึงในเรื่องของการมีข่าวดีในเรื่องงานนะครับ และเป็นไพ่ที่พูดถึงการได้เริ่มต้นนะครับ กับสิ่งใหม่ๆโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาหรือการได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆนะครับ ที่จะเป็นประโยชน์กับคุณในเรื่องของการทำงานนั่นเองครับ ในดวงชะตาการงานของคนเกิดปีมะโรงนะครับถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการในเดือนมกราคมนี้เป็นเดือนที่ธุรกิจเนี่ยมีความแข็งแกร่งครับเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่สามารถที่จะขยับขยายหรือลงทุนกับอะไรใหม่ๆได้ด้วยเช่นกันนะครับแต่สิ่งที่อาจจะต้องระวังคือต้องมีความรอบคอบครับเนื่องจากว่ามีไพ่ The Wheel ขึ้นมาเราจะเตือนให้ระวังในเรื่องของ อะไรก็ตามที่เราลงทุนถ้าเราขาดความรู้ความเข้าใจหรือว่าเราไม่ได้มีความเชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆนะครับเลี่ยงได้เลี่ยงไปก่อนนะครับให้ทำเฉพาะในส่วนที่เรานั้นมั่นใจจริงๆหรือว่ามีความรู้มีความเข้าใจแตกฉานจริงๆนะครับในดวงชะตาการงานใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการเนี่ยเดือนมกราคมนี้เป็นเดือนที่ดีที่จะเริ่มต้นลองอะไรใหม่ๆนะครับแล้วสิ่งเหล่านั้นจะนำความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มาให้กับคุณครับ ส่วนคนที่ทำอาชีพค้าขายการค้าการขายในเดือนมกราคมนี้นะครับเรียกได้ว่าจะมีรายได้ที่ดีนะครับหรือเรียกได้ว่าขายดิบขายดีไม่ว่าจะเป็นคนที่ค้าขายออนไลน์นะครับหรือว่าค้าขายแบบมีหน้าร้านหรือเป็นลักษณะของการค้าขายที่เรียกได้ว่าอาจจะมีความเกี่ยวพันหรือว่ามีความสัมพันธ์กับ การ Delivery นะครับก็จะขายดีเป็นพิเศษด้วยนะครับคนเกิดปีมะโรงทั้งหลาย ส่วนคนที่เป็นพนักงานออฟฟิศพนักงานบริษัทหรือว่าเป็นลูกจ้างหรือว่าทำอาชีพอื่นๆนอกเหนือจากที่กล่าวมานะครับในเดือนมกราคมนี้ต้องบอกว่าเป็นเดือนที่ดีนะครับของคนเกิดปีมะโรงในเรื่องงานมีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้รับความไว้วางใจจากเจ้านายจากหัวหน้างานในเรื่องงานนะครับ และในขณะเดียวกันก็อาจจะต้องเหนื่อยหน่อยเพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่เจอกับงานที่ยากนะครับแต่ถ้าคุณผ่านมันไปได้ไพ่ The Emperor ใบนี้จะพูดถึงในเรื่องของการที่คุณนั้นจะได้พบกับรางวัลแห่งความสำเร็จที่รอคอยคุณอยู่ครับ ส่วนคนที่รับราชการในเดือนมกราคมนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นเดือนที่ดีนะครับมีเกณฑ์ที่ หัวหน้าน่ะแผนกหรือว่าหัวหน้าฝ่ายหรือว่าเจ้านายของเราเนี่ย จะให้การสนับสนุนเรานะครับในเรื่องของการโปรโมทในเรื่องของการนะครับมอบหมายงานสำคัญสำคัญให้ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีของคนเกิดปีมะโรงนะครับสำหรับคนที่รับราชการทั้งหลายด้วยนะครับเอาละครับดวงชะตาการงานของคนเกิดปีมะโรงผ่านไปนะครับ มาดูกันว่าดวงชะตาการเงินของคนที่เกิดในนักษัตริย์ปีมะโรงหรือคนเกิดปีมังกรในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนที่เกิดในนักษัตริย์ปีมะโรงหรือคนเกิดปีมังกรนะครับในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับเปิดไพ่ขึ้นมาดวงชะตาการเงินคนเกิดปีมะโรงมีไพ่ Judgment ครับไพ่ตายแล้วฟื้นใบนี้จะพูดถึงการฟื้นตัวนะครับซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีของเดือนแรกของปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นั่นเองไพ่ใบนี้จะพูดถึงคนเกิดปีมะโรงถ้าใครที่การเงินดีอยู่แล้วต้องบอกว่าจะเป็นช่วงเวลาที่มีลู่ทางนะครับ ที่จะมีรายได้จากช่องทางใหม่ๆเข้ามามีรายได้เพิ่มพูนเป็นช่วงเวลาที่การเงินไหลเข้าดีเป็นพิเศษนะครับส่วนใครที่เคยมีปัญหาในเรื่องเงินไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินรั่วไหลเก็บเงินกับตัวไม่ค่อยอยู่มีมากก็ใช้มากมีน้อยก็ใช้หมดไม่ค่อยจะเหลือเก็บ จะเป็นช่วงเวลาที่การเงินดีขึ้นเก็บเงินได้มากขึ้นเก็บออมได้มากขึ้นนะครับไพ่ราชาแห่งคทาจะพูดถึงในเรื่องของ การเงินที่ดูจะมีความมั่นคงขึ้นกว่าในปีที่ผ่านๆมานะครับ เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดปีมะโรงนั้นจะลงทุนหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่ขอเพียงแต่มีความรู้ความเข้าใจการเงินจะเพิ่มพูนครับลงทุนก็ได้กำไรดีไพ่แปดคทาจะพูดถึงการมีรายได้เข้ามาหลายทางนะครับมีรายได้จากช่องทางที่ไม่คาดคิดหรือมีรายได้จากช่องทางใหม่ๆได้รับโอกาสดีๆในเรื่องเงินหรือเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่การเงินเนี่ยหมุนเวียนได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นเหมาะมากในเดือนมกราคมนี้ถ้าใครที่จะเอาเงินไปต่อยอดไปลงทุนนะครับถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่ทำได้แต่ขออย่างเดียวครับจะลงทุนอะไร หรือว่าเอาเงินไป ต่อยอดสร้าง เงิน นอกเหนือจากสิ่งที่เรามีให้มันเพิ่มพูนเนี่ยต้องดูให้ดีนิดนึงครับโดยเฉพาะในเรื่องของเอกสารหรือว่าในเรื่องของสัญญาต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทองนะครับหรือเป็นลักษณะของการที่จะลงทุนอะไรถ้าเราลงทุนร่วมกับคนอื่นแล้วตัวเราไม่มีความชำนาญหรือว่าไม่มีความรู้ความเข้าใจในสิ่งนั้นเลี่ยงไปก่อนนะครับอย่างที่ย้ำไว้ในเรื่องของดวงชะตาการงานซึ่งก็จะมีความเกี่ยวพันกับดวงชะตาการเงินที่กำลังพูดถึงด้วยครับคนเกิดปีมะโรงทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาการเงินผ่านไปมาดูกันที่ดวงชะตาโชคลาภกันบ้างว่าดวงโชคลาภคนเกิดปีมะโรงนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาโชคลาภของคนเกิดปีมะโรงนะครับหรือคนเกิดปีมังกรนะครับในเดือนมกราคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเก้า ครับเปิดไพ่ขึ้นมาดวงโชคลาภของคนเกิดปีมะโรงในเดือนมกราคมนี้ดวงโชคลาภไม่เด่นนักนะครับมีไพ่ผู้รับใช้แห่งคทาขึ้นมาเราจะพูดถึงสิ่งที่ได้มาต้องมาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเรานะครับหนึ่งสมองสองมือของเรานะครับเรียกได้ว่าถ้าจะมีโชคลาภจริงๆแล้วจะเป็นโชคลาภที่มันมีความเกี่ยวพันกับเรื่องงานซะมากกว่าความโชคดีในเรื่องงานหรือการได้รับโอกาสดีๆในเรื่องงานจากผู้คนครับไพ่ราชินีแห่งคทาจะพูดถึงโอกาสดีๆหรือความโชคดีในเรื่องงานที่มาจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับไพ่อัศวินแห่งคทาจะพูดถึงความโชคดีในเรื่องงานที่มาจากการไปคุยงานพบปะผู้คนไปประชุมงานนะครับหรือว่าไปเจอผู้คนกลุ่มใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตจะนำความโชคดีในเรื่องงานมาให้กับคนเกิดปีมะโรงหรือคนเกิดปีมังกรทั้งหลายนั่นเองครับอ่าล่ะครับดวงชะตาโชคลาภผ่านไปบางครั้งเรื่องของความโชคดีเนี่ย มันก็ไม่ได้มาในรูปแบบของเรื่องของโชคลาภหรือว่าเรื่องเงินเงินทองทองนะครับแต่ก็มักจะมาในรูปแบบที่มันต้องอาศัยน้ำพักน้ำแรงของเราด้วยหรือว่าการที่เรานั้นมุ่งมั่นทำสิ่งใดก็จะเป็นการเปิดโอกาสให้กับตัวเราด้วยเช่นกันนะครับเคล็ดลับจากอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้แนะนำให้คนเกิดปีมะโรงทำบุญด้วยการบริจาคหนังสือนะครับหรือว่าจะสร้างห้องเรียนห้องสมุดนะครับให้เด็กด้อยโอกาสก็ได้เช่นกันครับ ดวงชะตาโชคลาภผ่านไปครับมาดูกันที่ดวงชะตาสุขภาพกันบ้างว่าดวงสุขภาพคนเกิดปีมะโรงนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาสุขภาพของคนที่เกิดในนักษัตริย์ปีมะโรงหรือปีมังกรนะครับในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับเปิดไพ่ขึ้นมาดวงสุขภาพของคนเกิดปีมะโรงมีทั้งเรื่องที่ดีนะครับแล้วก็มีทั้งเรื่องที่จะต้องระวังด้วยเรื่องที่ดีคือไม่มีในเรื่องของอุบัติเหตุอุบัติภัยร้ายแรงที่จะเกิดขึ้นหรือในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บที่เป็นอาการเจ็บป่วยหนักนะครับสำหรับคนเกิดปีมะโรงในเดือนมกราคมนี้แต่ยังไงก็แล้วแต่ถ้าเป็นในเรื่องของการเดินทางก็อย่าประมาทด้วยนะครับไพ่หนึ่งดาบเนี่ยจะเตือนให้ระวังในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บอย่างเช่นโรคไมเกรนนะครับหรือว่าเรื่องของความเครียดจากการรับข่าวสารหรือว่าเสพสื่อโซเชียลมากๆอันนี้คนเกิดปีมะโรงนะครับก็ต้องรู้จักในเรื่องของการที่จะผ่อนคลายตัวเองนะครับบางทีอาจจะรับในเรื่องของ อะไรที่มัน toxic มากเกินไปจากโลกโซเชียลอันนี้ก็ต้องระวังด้วยเช่นกันหรือบางทีก็เป็นลักษณะของคำพูดคนที่เข้ามากระทบจิตใจเราก็ได้เช่นกันนะครับไพ่เจ็ดดาบเตือนให้ระวังในเรื่องของ การที่มีเกณฑ์จะ เหนื่อยล้าจากการทำงานครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกล้ามเนื้อกระดูกนะครับหรือว่าอาการที่เรียกได้ว่าอาจจะเป็นโรคที่ชาวออฟฟิศหรือว่าหนุ่มสาวโรงงานเนี่ยต้องเจอคือการทำอะไรอยู่ท่าเดิมนานๆนะครับต้องระวังด้วยเช่นกันไพ่เจ็ดคทาจะเตือนให้ระวังในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บที่มันจะส่งผลเมื่อเราพักผ่อนน้อยหรือว่านาฬิกาชีวิตของเรานั้นเสียสมดุลนั่นเองเพราะฉะนั้นในเดือนมกราคมนี้จะทำอะไรก็ได้แต่ว่าต้องรู้จักพอดีนะครับพักผ่อนให้เพียงพอใช้ชีวิตอย่างสมดุลครับแล้วคนเกิดปีมะโรงจะผ่านเดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ในเรื่องสุขภาพไปได้ด้วยดีครับเอาละครับดวงชะตาสุขภาพผ่านไปมาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้างว่าดวงความรักคนเกิดปีมะโรงหรือคนเกิดปีมังกรนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนที่เกิดในนักษัตริย์ปีมะโรงหรือคนเกิดปีมังกรนะครับในเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับเปิดไพ่ขึ้นมาดวงความรักของคนเกิดปีมะโรงต้องบอกว่าในเดือนมกราคมนี้เป็นช่วงเวลาที่ความรักความสัมพันธ์เนี่ยไม่หวานชื่นนักนะครับแม้จะไม่ได้มีอะไรให้น่ากังวลใจก็ตามทีนะครับไพ่เก้าเหรียญจะพูดถึงลักษณะความสัมพันธ์ที่ช่วงนี้คนเกิดปีมะโรงถ้าเวลาที่มีปัญหากับคนรักก็จะเป็นลักษณะของการเงียบใส่กันหรือเป็นลักษณะของการที่ต่างฝ่ายต่างเก็บความไม่พอใจไว้ลึกๆนะครับซึ่งก็ไม่ดีนักนะครับ ไพ่สี่ถ้วยจะพูดถึงการ ลดความคาดหวังและเติมความเข้าใจครับ ไม่อย่างนั้นความสัมพันธ์ก็อาจจะมีปัญหาได้ด้วยเช่นกันนะครับไพ่สองคทาจะพูดถึงระยะห่างในความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ไม่ว่าจะเป็นห่างตัวหรือห่างใจก็ตามทีใครที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่เดือนมกราคมนี้เป็นเดือนที่เรียกได้ว่าต้องใจเย็นๆนะครับอย่ารีบร้อนเอาคำตอบอย่าเร่งเร้าในเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์นะครับ ต้องรู้จักเรียนรู้นะครับที่จะ ยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นนะครับเพราะว่าในเดือนมกราคมนี้เนี่ยเนื่องจากว่ามีไพ่สี่ถ้วยขึ้นมาใครที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่นะครับเป็นเดือนที่ต้องบอกว่าคุณจะได้เห็นอะไรหลายๆอย่างผ่านสถานการณ์ต่างๆที่เข้ามาแล้วทำให้คุณนั้นได้เห็นทั้งข้อดีและข้อเสียของเขามากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราชื่นชอบในข้อดีเราก็ควรยอมรับในเรื่องของข้อเสียด้วยเช่นกันนะครับ ส่วนคนที่เป็นแฟนกันอยู่แล้วเป็นคู่รักกันอยู่แล้วความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้ดูจะเรียกได้ว่าคนรักทำอะไรให้เราก็ดูจะหงุดหงิดใจไปหมดนะครับขวางหูขวางตาไปหมดเป็นช่วงเวลาที่ตัวเราเองบางทีก็ต้องกลับมานั่งถามตัวเราเองด้วยนะครับคนเกิดปีมะโรงทั้งหลายอาจจะต้องลดความคาดหวังแล้วก็เติมความเข้าใจบวกความให้อภัยอีกนิดหน่อยแล้วความรักความสัมพันธ์ก็จะเดินไปได้ด้วยดีไม่มีสะดุดในเดือนมกราคมนี้นะครับส่วนคนโสดดวงความรักยังอยู่ในช่วงเวลาที่คนโสด มีความรักยากนะครับถ้าจะเจอ คนที่ เจอก็ไม่ใช่ส่วนคนที่ใช่ก็ยังไม่เจอหรือถ้าจะเป็นลักษณะของการได้ คบใครหรือว่าชื่นชอบใครเนี่ยถูกใจใครก็จะเป็นลักษณะของรักทางไกลซะมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นแล้วคนโสดครับในเรื่องของรักทางไกลเนี่ยก็ต้องดูให้ดีด้วยนะครับระวังในเรื่องของสิบแปดมงกุฎหรือว่าสแกมเมอร์นะครับมีให้เห็นออกบ่อยนะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังด้วยเช่นกันรักได้แต่ต้องรักอย่างมีสติและที่สำคัญรักตัวเองให้มากๆครับเอาละครับดวงชะตาความรักผ่านไปนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ขอให้เริ่มต้น ปีใหม่เป็นปีที่ดีของคนเกิดปีมะโรงทั้งหลายนะครับขอให้มีความสุขกายสบายใจกันทั่วหน้า ร่ำรวยความสุข ร่ำรวยเงินทอง ร่ำรวยมิตรภาพครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงต้องขอฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากนะครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวจองคิวสอบถามค่าครูได้ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้คำทำนายก็เปรียบเสมือนเข็มทิศแต่ชีวิตเราเราต้องลิขิตเองบุญรักษาเทวาอวยพรคนที่เกิดในนักษัตริย์ปีมะโรงหรือปีมังกรทุกคนนะครับวันนี้สวัสดีครับ
หากคำทำนายในวันนี้เป็นประโยชน์สำหรับคุณ ขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์เป็นพลังใจดีๆให้กันนะครับ ขอบคุณครับ